Relax. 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 Relax.
สวัสดีค่ะ หัวข้อในวันนี้คือความคิด 4 ประเภท มีอะไรกันบ้าง ความคิดประเภทแรกคือความคิดที่เป็นบวก ความคิด ประเภทที่ 2 คือความคิดที่เป็นลบ ประเภทที่ 3 คือความคิดที่จำเป็น และความคิดที่ 4 คือความคิดที่ไร้สาระ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เชื่อว่าทุกคนก็มีความคิดทั้ง 4 ประเภทนี้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แต่ว่า จะมีมากหรือมีน้อยก็แตกต่างกันไป มันขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้นเนี่ยเรามีสติ หรือเรารู้เท่าทันความคิดของตัวเองได้มากแค่ไหน หากเราได้ตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาจากความคิดทั้ง 4 ประเภท เราก็จะให้ความใส่ใจที่จะ คิด ก่อนคิด ความคิดมี 4 ประเภท ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็มี 4 ด้าน นั่นก็คือด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ แล้วแต่ละประเภทส่งผลกระทบอย่างไร เรามาเริ่มที่ความคิดประเภทแรก ความคิดที่เป็นบวก คนที่คิดบวกเสมอเนี่ยจะมีร่างกายที่แข็งแรง แต่ไม่ใช่ว่าคนที่คิดบวกเนี่ยจะไม่ป่วยเลยนะคะ ไม่ใช่เนาะ แต่ว่าถ้าเขาเจ็บป่วยเมื่อไหร่เขาจะหายไว คนคิดบวกเนี่ยจะอารมณ์ดี ทำให้ มีความสัมพันธ์กับผู้อื่น ได้ง่ายได้ดี และในทางจิตวิญญาณเนี่ยคนที่คิดบวกก็จะมีความสามารถในการดึงเอาคุณสมบัติพิเศษที่มีอยู่ภายในตนเองออกมาใช้ได้ในเวลาที่เหมาะสม มันเป็นประสบการณ์ทั้งเชิงรับและก็เชิงรุก ในเชิงรับเนี่ยจะมีประสบการณ์ของความสงบ รู้สึกเยือกเย็น พอใจ ละวาง ปล่อยวาง เมตตากรุณา ส่วนในเชิงรุกเนี่ยก็จะเป็นการสร้างสรรค์ ความกระตือรือร้น สนุกสนาน ผจญภัย ร่าเริงเบิกบาน สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นการเพิ่มพูนคุณค่าให้กับคนที่คิดบวกโดยอัตโนมัติ พวกเขากลายเป็นคนที่ทรงคุณค่า มีประสบการณ์ มีคุณประโยชน์ เป็นตัวอย่าง เป็นผู้ให้แรงบันดาลใจ และก็เป็นอะไรดีๆอีกมากมาย คนที่คิดบวกจะมีสายตาพิเศษ พวกเขาสามารถมองเห็นความพิเศษของผู้อื่น เห็นคุณประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคนที่คิดบวกนั้นจะไม่ตกภายใต้อิทธิพลของอารมณ์ ของผู้คนหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าพวกเขาเห็นแล้วก็รับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มีความสามารถในการปรับตัว มีความยืดหยุ่นสูง เพราะไม่ยึดติดกับความคิดของตนเอง ความต้องการของตนเอง พวกเขาเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้คนกับสังคมก็คือ สังคมได้รับการยกระดับ ได้รับการสนับสนุน ได้รับการค้ำจุน ทำให้ผู้คนได้ค้นพบกับความพิเศษของตัวเองด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อสังคม ดีโลกก็ย่อมดีขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจะสังเกตเห็นง่ายๆค่ะว่าใครที่คิดบวก ก็คือใครคนนั้นก็จะยิ้มง่าย แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆก็จะมีความสุข ต่อด้วยความคิดประเภทที่2 ความคิดที่เป็นลบ ซึ่งแน่นอนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจะตรงกันข้ามกับความคิดที่เป็นบวกอย่างสิ้นเชิง เหมือนกับกลางวันกับกลางคืน ขาวกับดำ ผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรงกับคนที่คิดลบอยู่เสมอก็คือว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่สบาย ไม่มีความสุข และในที่สุดก็จะป่วยเป็นโรค เราจะเห็นการแสดงออกของคนที่คิดลบเนี่ยอยู่2แบบ คือแบบแรกจะเป็นพวกเก็บกดซึมเศร้า ส่วนอีกแบบก็จะเป็นต่อสู้รบราทำลาย มันเป็นการบ่อนทำลายทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้สูญเสียความสัมพันธ์ แล้วก็ ทำลายพละกำลังภายใน ความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ และทำให้คุณค่าความดีงามของพวกเขานั้นหายไป เป็นการมีชีวิตอยู่อย่างไร้ความสามารถในการให้ ตัวเขาเองมีความสุขและพอใจ ไม่มีศักยภาพ แล้วก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมตนเอง ผลกระทบที่ตามมาก็คือว่าพวกเขาได้สร้างปัญหาแล้วก็ความเดือดร้อนให้กับคนในสังคม ซึ่งสาเหตุหลักๆก็คือมาจากการที่พวกเขานั้นตกภายใต้อิทธิพลของกิเลส ความไม่ดีงามทั้งหลาย ความคาดหวัง แรงจูงใจที่เห็นแก่ตัว ดังนั้นเราจึงไม่น่าแปลกใจใช่ไหมคะว่าสงครามใหญ่ๆมันเกิดขึ้นจากความคิดเล็กๆที่มองไม่เห็นได้ยังไง ดังนั้นเราอย่าได้ประมาทกับความคิดที่เป็นลบค่ะ และ เราสามารถ ตัดไฟได้ตั้งแต่ต้นลม นั่นคืออย่าปล่อยให้ความคิดที่เป็นลบนั้นมันเติบโตออกมาเป็นคำพูด เป็นการกระทำ อย่าปล่อยให้ความคิดที่เรา ผู้เป็นผู้สร้างความคิดเนี่ยค่ะ สร้างความคิดที่บั่นทอนทำลายตนเองและผู้อื่น แน่นอนว่าเราไม่สามารถหยุดคิดได้ แต่เราเปลี่ยนความคิดได้ และสิ่งนี้มันต้องอาศัยการฝึกฝน และเชื่อว่ามันมีค่ามากพอที่เราจะให้เวลากับมัน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าความคิดที่เป็นบวกมันนำมาซึ่งความสงบสุข และก็การแบ่งปัน ส่วนความคิดที่เป็นลบนั้นมันนำมาซึ่งความทุกข์ การรบราและการฆ่าฟัน มาถึงความคิดประเภทที่3ความคิดที่จำเป็น ความคิดที่จำเป็นมันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา งานของเรา บทบาทหน้าที่ แล้วก็ความรับผิดชอบของเรา และสิ่งที่เราต้องคิดและทำในเวลาที่ถูกต้อง ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะตื่นตัวอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความรับผิดชอบที่อยู่ตรงหน้า มันเป็นการฝึกวินัยแล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพิ่มความสามารถในการจดจ่อโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ต้องทำซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราประหยัดพลังงานทั้งร่างกายที่ไม่ต้องทำงานหนักมากเกินไป จิตใจไม่ต้องแบกภาระในการคิดแทนคนนั้นคนนี้ งานก็จะเสร็จทันไปตามเป้าหมาย โดยปราศจากความเครียด ต้องเน้นว่าโดยปราศจากความเครียด เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกเครียด นั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าเรากำลังคิดมากเกินไป คิดมากเกินความจำเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราต้องกินทุกวันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราจะกินอะไร แล้วถ้าเราใช้เวลามากเกินไปในการคิดว่าวันนี้ฉันจะกินอะไร ต้องไปที่นี่ที่นั่นเท่านั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ล่ะค่ะ มันจะพาเราไปสู่ความคิดประเภทที่4 ที่เรียกว่าความคิดที่ไร้สาระความคิดที่ไร้สาระค่ะ มันจะมาพร้อมกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ มันจะก่อให้เกิดความวิตกกังวล จนในที่สุดมันก็จะเป็นถึงความหวาดกลัว ซึ่งความคิดที่ไร้สาระส่วนใหญ่ มันจะเป็นการคิดถึงเรื่องราวในอดีต เช่น ทำไมเขาพูดแบบนี้กับฉัน ถ้าฉันอยู่ที่นั่นนะเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้น หรือไม่ก็เป็นพวกคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะเป็นโควิดหรือเปล่าหรือไม่ก็คิดเรื่องที่รู้อยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ในมือเรา เช่น เฮ้ย เมื่อไหร่จะควบคุมโควิดได้ หรือผลกระทบที่เกิดขึ้น ก็คือมันทำให้ทั้งตัวเราและคนอื่นสิ้นเปลืองพลังงานและเวลา ทรัพย์สมบัติไปโดยเปล่าประโยชน์ และสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือว่าความคิดที่ไร้สาระเนี่ยมันจะพัฒนาไปเป็นความคิดที่เป็นลบได้และนั่นคือหายนะ ดังนั้นเราต้องระมัดระวังสิ่งที่เราคิด โฟกัสให้ถูกที่ถูกเวลา แล้วความคิดที่ไร้สาระก็จะค่อยๆหายไป เราจำเป็นค่ะ จำเป็นต้องเตือนตนเองอยู่เสมอว่า ฉันคือผู้สร้างความคิด ฉันเป็นอย่างที่ฉันคิด ชะตาชีวิตของฉันอยู่ที่ฉันคิด มีคำพูดที่ว่าสิ่งสร้างเปิดเผยผู้สร้างให้ความคิดที่เราเป็นผู้สร้างขึ้นมาเปิดเผยคุณค่า เปิดเผยความดีที่มีอยู่ในมนุษย์ทุกคน และในหัวข้อนี้ค่ะ เรามีการบ้านให้ทุกคนได้ลองคิด สมมุตินะคะ สมมุติว่าคุณได้ถูกเชิญให้ไปออกรายการคิดบวกกับโควิด-19 คุณจะบอกอะไรกับผู้ชมบ้าง และสำหรับผู้ที่สนใจหลักสูตรคิดบวก Positive Thinking สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บ้านพินทุ โทร 081-567-0784 หรือลองเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ www.brahmakumari.or.th วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ